สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6พบกับคุณครูนัครินสุขใสนะครับวันนี้เรายังอยู่ในบทที่2เหมือนเดิมนะฮะก็คือเรื่องของนวัตรกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วของบทที่2นะครับก็คือเรื่องแนวโน้มของเทคโนโลยีครับเดี๋ยวเราจะมารู้กันนะคะว่า ในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีอะไรที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกเรานะฮะเดีย๋ยวไปดูกันนะครับแนวโน้มของเทคโนโลยีครับเราจะพูดด้วยกัน2ประเด็นนะ,ะก็คือเรื่องของบล็อกเชนนะครับแล้วก็ควอนตัมคอมพิวติ้งนะหลายคอนอาจจะคุ้นหูนะครับหรือเคยได้ยินมาบ้างนะครับว่าคำว,ว่าบล็อกเชนเนี่ยเคยได้ยินในสื่อโซเชียลนะครับที่มีการแชร์กันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวมารู้กันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบล็อกเชนคืออะไรครับยังตอบไม่ได้ถูกไหม นะครับแล้วทำไมเราต้องมีบอกเชนขึ้นมาครับเพราะว่าอะไระเพื่อความเข้าใจครับเดี๋ยวครูจะอธิบายด้วยสไลด์นี้นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆครับการทํางานในธนาคารเนี่ยสมมติถ้านักเรียนจะไปติดต่อธนาคารเรื่องใดเรื่องหนึ่งสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมไปคืออะไรครับเราจะต้องเตรียมเอกสารถูกไหมครับเตรียมเอกสารครับอาจจะเป็นเอกสารแค่1แผน่น2แผน่น3แผน่นหรือเป็นปึ่งก็ได้เอกสารเดียวมากครับต้องมีการเซ็นการตรวจการกรอกข้อมูลเยอะแยะนะครับแล้วก็ เอาไปส่งที่ธนาคารซึ่งในอนาคตรเราก็ไม่รู้นะว่าเอกสารนี้อาจะถูกแก้ไขรีเจ็คกลับมานะครับใพ้เราต้องกลับมาแก้ใหม่หรืออาจจะหายไปก็ได้หรืออาจจะมีคนเอาเอกสารเราไปปลอมแปลงหรือมาไปแก้ไขบางอย่างนะครับทุกอย่างถูกส่งครับเป็นเอกสารส่งไปที่ส่วนกลางนะครับที่ธนาคารเราเรียกการจัดการแบบนี้ว่าเซ็นทรัลไรซ์ครับก็คือการรวมอำนาจครับการจัดไว้ที่ศูนย์กลางนั่นเองนะ ที่ใดที่1น,นะครับซึ่งการทําแบบนี้แน่นอนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือมีความเสี่ยงครับล่าช้าครับทำงานกว่าคนที่1เซนคนที่2เซนต่อคนที่3เซนต่อคนที่4เซนต่อสุดท้ายกว่าจะเซนเสร็จใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับแล้วก็ยุ่งยากครับเอกสารเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ทานการทํางานต่างๆไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะครับซึ่งกรณีถ้าคนหลายๆคนครับ อยากจะได้ข้อมูลของตัวเองหรือข้อมูลของคนอื่นจะทํำยังไงฮรต้องไปขอจากที่ธนาคารที่เดียวครับเป็นศูนย์กลางถ้าวันใดวันหนึ่งครับไฟไหม้ครับเซิร์ฟเวอร์พังหรืออะไรบางอย่างเจ๊งครับเกิดอะไรขึ้นครับข้อมูลเราก็อดมีโอกาสที่จะสูญหายไปเลยก็ได้เหมือนกันถูกไหมฮะอันนี้คือการบริหารแบบเดิมครับที่เราใช้กันนะครับก็คือระบบศูนย์กลางแต่บอกเชนครับเราไม่ใช้วิธีการรวมข้อมูลเป็นศูนย์กลางครับ แต่เราใช้วิธีการกระจายข้อมูลครับให้ทุกคนเนี่ยได้รับข้อมูลเท่าๆกันครับดังนั้นข้อมูลเราเนี่ยมีการกระจายไปหลายที่ครับการที่จะมีคนเข้ามาเจาะระบบนะครับหรือเข้ามาดึงข้อมูลของเราเนี่ยมีโอกาสาน้อยมากๆเลยนะเพราะข้อมูลมันกระจายอยู่หลายที่ครับนะทุกคนสามารถดึงข้อมูลได้มีโอกาสดึงข้อมูลได้เท่าๆกันทีนี้ครับประโยชน์ของบล็อกเชนแน่นอนว่ามันมีการกระจายครับนักเรียนมาดูบล็อกเชนก่อน บอกเชนคืออะไรมันคือกล่องครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมทุกตัวอย่างแล้วแต่ละกล่องเนี่ยจะมีอะไรครับแต่ละบ็อกเนี่ยจะมีอะไรฮะจะมีข้อมูลอยู่ครับนอกนั้นครับการมีข้อมูลแล้วยังมีการเก็บรหัสด้วยครับเป็นการรหัสที่เป็นโค้ดลับเฉพาะนะฮะเราเรียกว่าแฮชนะฮะเก็บเอาไว้ครับดังนั้นแต่ละแฮชก็จะมีการไปเรื่อยรครับ มีการเชื่อมคำว่าบล็อกข้างหน้ารหัสอะไรบล็อกก่อนหน้านี้รหัสอะไรถ้ามีคนมาแฮ็กข้อมูลหรือมีการเปลี่ยนแปลงครับข้อมูล1บล็อกนะมันก็จะไม่ตรงกันแล้วครับรหัสอื่นๆก็จะไม่ตรงกันก็รู้ครับว่าข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องหรือมีการปลอมแปลงขึ้นมานะครับมันก็จะไม่ยอมซึ่งแต่ละบล็อกตัวนี้ครับมันเชื่อมโยงครับด้วยโซ่นะครับมาลิงก์กันแบบนี้เราถึงเรียกนว่า b ล็อก c h a i n นั่นเองทีนี้ประโยชน์ของบล็อก c h a i n ครับแน่นอนว่ามันเรื่องของความปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะมีคนมาปลอมแปลงเพราะมันสามารถจับได้เลยว่าข <blue> ้อมูลนี้มีการถูกเปลี่ยนแปลงมานะครับมีความรวดเร็วครับทำทุกอย่างครับข้อมูลมันถูกกระจายกระจายครับดังนั้นไม่จําเป็นว่าต้องไปขอที่ศูนย์กลางอย่างเดียวเราสามารถไปขอนะครับได้ตลอดเวลาเลยนะฮะสามารถดึงข้อมูลมาได้ตลอดเวลาและมีความสะดวกครับอย่างที่บอกว่าไม่จําเป็นต้องเดินทางไปหรือว่าไปในศูนย์เซ็นเตอร์นะฮะเราสามารถดึงข้อมูลมาได้ตลอดเวลานั่เองนะครับ มาสรุปนะฮะเรื่องของบล็อกเชนครับบล็อกเชนครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์นะครับกระจายทุกคนมีโอกาสครับมีข้อมูลเท่าเกันทุกโนดครับในเครือข่ายจะเก็บข้อมูลอยู่ชุดเดียวกันหมดนะครับก็คือมันมีการสาเนาครับทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถถือข้อมูลได้เหมือนๆกันนะครับข้อมูลต่างๆจะถูกเก็บอยู่ในบล็อกกองสี่เหลี่ยมและเชื่อมโยงกันนะครับอย่างมีความสัมพันธ์กันด้วยนะถ้าบล็อกใดบล็อกหนึ่งถูกแก้ไข รหัสก็จะถูกเปลี่ยนด้วยนะครับทำให้บล็อกต่อไปไม่สามารถเชื่อมโยงกับบล็อกข้างหน้าได้จับได้เลยครับว่ามันมีการแก้ไขข้อมูลเกิดขึ้นนั่นเองนะครับการนำบล็อกเชนไปใช้ครับอย่างแรกที่เราคุ้นเคยดีนะเรื่องของสกุลเงินบิตคอยนะครับก็เกิดจากการเอาเทคนยคบล็อกเชนมาใช้นั่นเองนะการเซ็นครับเอกสารดิจิทัลครับ ปกติเราเนี่ยการเซ็นเอกสารต่างๆเราเซ็นผ่านเอกสารถูกไหมทุกอย่างผ่านเอกสารครับแต่พอเราทําบล็อกเชนมาใช้เนี่ยทุกอย่างสามารถเซ็นผ่านดิจิทัลซึ่งการเซ็นผ่านดิจิทัลเนี่ยมันมีข้อดีของเรื่องบล็อกเชนเนี่ยเรื่องของการแก้ไขการปลอมแปลงเป็นไปได้ยากนะครับดังนั้นจึงมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะฮะว่าข้อมูลที่ได้ไปเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยําที่สุดนะครับเอาบล็อกเชนมาใช้ในเรื่องของโรงพยาบาลน,นะครับปกติครับนักเรียนเวลาเราไปโรงพยาบาล นึ่งที่หนึ่งแห่งในจังหวัดของเราก็ได้หรือว่าในอำเภอของเราเนี่ยเรามีประวัติอยู่โรงพยาบาลแห่งนี้ถูกไหมครับถ้าเราจะย้ายโรงพยาบาลไปจังหวัดอื่นนะครับแต่ข้อมูลของเราอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่โรงพยาบาลเก่าถ้าเราจะย้ายไปอื่นเราก็ต้องมาที่โรงพยาบาลเดิมของเราที่เราเคยรักษาไปขอแฟ้มประวัติถูกไหมครับแฟ้มประวัติการรักษาของเราแล้วเอาแฟ้มนี้ส่งต่อไปให้โรงพยาบาลใหม่แต่ถ้าใช้ระบบบอกเชนครับข้อมูลเหล่านี้ไม่จําเป็นแล้วครับว่าต้องไปเอาที่เซ็นเตอร์หรือไปที่โรงพยาบาลเดิม ข้อมูลจะถูกกระจายครับไปที่ทุกโรงพยาบาลในนั้นนักเรียนสามารถไปเข้ารักษาโรงพยาบาลไหนก็ได้ครับโดยที่เขาก็มีประวัติหรือมีข้อมูลของเรานะครับอันนี้คือบล็อกเชนที่มีประโยชน์มากๆแล้วมีความสะดวกสบายนะครับสถาบันการศึกษาครับเวลาเราสําเร็จการศึกษาแน่นอนว่าเราจะได้รับอะไรครับนักเรียนได้รับเอกสารการจบการศึกษาหรือว่าทานสคริปต์หรือว่าเป็นใบรับรองการสําเร็จการศึกษาขึ้นมาเนี่ยปริญญาบัตรนะครับดังนั้นพอ สถาบันครับทาระบบบอกเชียงขึ้นมาทุกคนก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คได้ครับว่าคนนี้จบสถาบันนี้จริงๆหรือเปล่าไม่ใช่เอกสารนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยแบบปลอมแปลงหรือไปซื้อปริญญาบัตรมานะครับเราสามารถตรวจเช็คได้เลยดังนั้นบอกเชนจึงมีประโยชน์มากๆนะครับในการตรวจสอบต่างๆนะคะต่อไปครับครูก็มีคลิปนะครับจะสรุปภาพรวมนะครับของบอกเชียหทนักเรียนลองชมกันนะครับประมาณ2นาทีครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าบล็อกเชนที่กำลังโด่งดังอยู่นั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรวิดีโอนี้จะไขข้อ้องใจให้คุณภายใน2นาทีเคยสงสัยไหมว่าสินค้าทางกเกษตรกรรมที่เขียนว่าปลอดสารพิษเช่นผักและผละไม้มันปลอดสารพิษจริงหรือเปล่าและกระบวนการตรวจสอบเนี่ยตรงใสหรือเปล่ามีทางเดียวที่จะรู้ได้คือต้องมีระบบจัดเก็บข้อมูลสินค้าในทุกๆขั้นตอนตั้งแต่ปลูกจนถึงมือเรา โดยข้อมูลจะต้องถูกตรวจสอบโดยคนหลายๆคนไม่ใช่องค์กรใดองค์กรหนึ่งและระบบที่ทำหน้าที่นี้ได้ก็คือซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าล็อกเชนล็อกเชนเก็บข้อมูลไว้ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของคนทั่วไปที่อยู่ในระบบทาให้เป็นเครือข่ายดิเซนทรัลไลซ์ซึ่งไม่สามารถถูกคนล้มได้ง่ายเช่นถ้ามีการแฮ็กก็ต้องแฮ็กคอมทุกเครื่องในระบบเครือข่ายถึงจะล้มเหลวบล็อกประกอบไปด้วยข้อมูลแฮชซึ่งเป็นแถวของตัวเลขและตัวหนังสือซึ่งจะไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละบล็อก และแฮชของบล็อกก่อนหน้าและเมื่อบล็อกเดิมเต็มบล็อกใหม่ก็จะถูกสร้างและต่อท้ายกันไปเรื่อยๆซึ่งก็คือที่มาของคำว่าบล็อกเชนในแต่ละบล็อกก็จะมีข้อมูลแฮชของบล็อกก่อนหน้าซึ่งต้องเหมือนกันจึงถือว่าข้อมูลนั้นถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลของบล็อกหนึ่งถูกแทรกแซงหรือปรับเปลี่ยนแฮชของบล็อกนั้นจะเปลี่ยนไปทําให้แฮชไม่ตรงกับข้อมูลบนบล็อกถัดไปส่งผลให้บล็อกถัดไปทั้งหมดใช้งานไม่ได้ ซึ่งนี่ทําให้การแฮกข้อมูลทําได้ยากมากเพราะถ้าเปลี่ยนข้อมูลของล็อกล็อกหนึ่งก็จะต้องเปลี่ยนข้อมูลของล็อกต่อๆไปทั้งหมดโดยสรุปแล้วข้อดีของเทคโนโลยีบล็อกเชนก็คือการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องและโปร่งใสระบบถูกทาลายและแทรกแซงได้ยากเพราะเป็นระบบ decentralized ไม่ต้องมีคนกลางเช่นธนาคารชนาคาราาหรือองค์กรต่างๆซึ่งช่วยประหยัดเงินและเวลาในขณะที่ให้ความถูกต้องและโปร่งใสได้มากกว่า ทีนี้เมื่อเข้าใจบล็อกเชนกันแล้วก็ขอยกตัวอย่างการใช้งานของบล็อกเชนเพื่อให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นเมื่อคิดถึงบล็อกเชนก็จะต้องคิดถึงบิตคอยน์ซึ่งก็คือตัวอย่างหนึ่งที่ประยุกต์ใช้บล็อกเชนเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกบิตคอยน์ใช้เครือข่ายบล็อกเชนในการเก็บข้อมูลผู้ถือคลองเหรียญแลกเปลี่ยนเหรียญและการตรวจสอบความถูกต้องโดยให้คอมพิวเตอร์ของคนทั่วโลกเป็นผู้ตรวจสอบและจะได้รับค่าตอบแทนเป็นบิตคอยน์ที่ขุดขึ้นมาใหม่หรือสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจุดประสงค์หลักในการป้องกันการแทรกแซงและกำจัดค่าธรรมเนียมของคนกลางนอกจากนี้เทคโนโลยีบล็อกเชนก็ยังสามารถถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายเช่นการเก็บประวัติทางการแพทย์การโอนกรรมสิทธิ์ผู้ถือครองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์การตรวจเช็คความปลอดภัยของอาหารการบริหารสัพ plied h a การรายงานบัญชีอย่างโปร่งใสและธุรกิจการบริการอื่นๆออีกมากมายทั่วโลก หลังจากที่ักเรียนชมคลิปไปเบื้องต้นน,นักเรียนก็น่าจะประมวลนะคะว่าบล็อกเชนมันเป็นอย่างไรนะครับมีความสําคัญอย่างไรแล้วก็นํามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับสําหรับคําถามสุดท้ายครับนักเรียนนักเรียนคิดว่างานแบบไหนครับที่เหมาะกับการนําบล็อกเชนมาใช้ครับคุณสมบัติหลักของมันเนาะก็คือเรื่องของความปลอดภยดัยถูกไหมครับดังนั้นถ้าองค์กรเราต้องการเรื่องของความน่าเชื่อถือครับความโปร่งใสแล้วก็แก้ไขข้อมูลไม่ได้ครับ แนะนำว่าเออโอเคใช้บล็อกเชนได้เหมาะสมนะครับแต่ถ้าต้องการแบบมีการแก้ไขบ่อยๆดังนั้นบล็อกเชนอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าการแก้ไขบล็อกเชนหนึ่งบล็อกแต่ละบล็อกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบนะครับต่อบล็อก,กอื่นๆด้วยดังนั้นอันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับดังนั้นถ้าจะใช้นําบล็อกเชนไปใช้เราก็ต้องพิจารณาด้วยนะครว่าวัฒนธรรมหรือว่ารูปแบบนะครับการบริหารงานหรือการทํางานของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับสำหรับเรื่องต่อไปครับเป็นคอนตัมคอมพิวติ้งครับ พอนตัมคอมพิวติ้งเนาะมันคืออะไรนึกถึงนะครับเราจะพูดถึงหน่วยประมวลผลนะครับของคอมพิวเตอร์และนักเรียนนึกถึงนะครับหน่วยประมวลผลในคอมพิวเตอร์นึกถึงอะไรครับตัวที่เราพูดกันบ่อยๆคือ CPU ถูกไหมหรือเรียกอีกอย่างว่าอะไรครับมโครโปรเซสเซอร์ Micro ถูกไหมครับที่จะเป็นหน้าที่เปรียบเสมือนกับสมองของคนนะครับทำหน้าที่ในการประมวลต่างๆนะครับตัดสินใจนะต่างๆให้กับคอมพิวเตอร์ของเราตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันครับ ไมโครเ,เซนเจอร์เหล่านี้ก็ถูกพัฒนามาตลอดครับโดยจุดสําคัญสําคัญนะคือพยายามทําให้มันเป็นไงครับเล็กและเร็วนะครับเราพยายามทําแบบนี้มาโดยตลอดนะครับเล็กและเร็วขึ้นเนาะทีนี้คําถามว่าแล้วทําไมเราถึงต้องมีคอนตัมคอมิติ้งด้วยน่าถึงนจุดหนึ่งครับการพัฒนาสิ่งเหล่านี้มันเล็กจนไม่รู้จะเล็กยังไงแล้วเล็กที่สุดแล้วนะฮะไม่สามารถจะเล็กเล็ก,กว่านี้ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการทําเป็นลักษณะเล็กลงไปอีก,ก็คือเป็นพวกคอนตัมและ เชิงฟิสิกส์นะครับซึ่งเขาก็มีไอเดียเขาว่าเฮ้ยฉันอยากจะทําอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่มันสามารถประมวลได้เร็วมากๆมากๆมากๆนะครับและมีขนาดเล็กที่สุดนะครับก็เลยเกิดเป็นเสนอมีคนเสนอมานะว่าเป็นเป็นเรื่องของคอนตัมคอมพิวติ้งขึ้นมานะครับมาดูกันครับในอดีตครับเราก็จะมีตัวหน่วยประมวลที่มีขนาดใหญ่นะแล้วประมวลผลได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆนะครับจนมีขนาดเล็ก ในปัจจุบันแต่มันยังเล็กไม่พอครับเขาก็พยายามทําให้มันเล็กอีกนะครับการประมวลผลแบบเก่าครับเราจะมีหน่วยอยู่นอ้อยเราเรียกว่าบิตนะครับซึ่งบิตตัวนี้จะมีแทนค่าด้วอ2ค่าด้วยกันก็คือเป็นข้อมูลที่แบบบิตก็คือเป็นสัญญาณไฟฟ้าคือ0กับ1นะครับ0กับ1ซึ่งควอนตัมคอมพิวติ้งครับมันก็ สร้างขึ้นมาครับเพื่อทําให้หน่วยประมวลผลเหล่านั้นมีขนาดเล็กมากๆเล็กแบบเล็กที่สุดนะครับระดับควอนตัมไปเลยนะฮะซึ่งเราก็จะไม่เรียกตัวนี้ว่าบิตแล้วนะครับเราจะเรียกว่าคว i บิตนะครับหรือว่าควอนตัมบิตนั่นเองหรือว่าควบิตนะครับซึ่งคว i บิตตัวนี้มันไม่แสดงค่าเป็น0หรือ1นะครับแต่ว่ามันแสดงเป็นอะไรครับตัวมันสามารถเป็น0ูนย์ก็ได้ครับ เป็น1ก็ได้สลับไปสลับมานะฮะเป็น0ูนย์ก็ได้เป็น1ก็ได้ดังนั้นค่าของมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวของมันเองนะครับต่อไปนื้อเรียนลองดูคลิปวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นการนําเสนอแนวคิดนะครับในเรื่องของคอนตามคอมพิวติ้งครับ Quantum physics, one of the most successful theories of modern science, describes the way our world works at the most fundamental level. Quantum computing has become one of the leading applications of quantum physics. Quantum computers have the potential to solve some of the world's most complex problems that are beyond the reach of even today's most powerful supercomputers. Quantum computers are not going to replace classical computers, but their radically different way of operating enables them to perform calculations that classical computing cannot. Let's see how they differ. Classical computers encode information in bits, and each bit can represent a zero or a one. These zeros and ones act as on-off switches that ultimately translate into compute functions. To perform a simple calculation, like solving a maze, a classical computer would test each possible route one at a time to find the correct one. Just as classical computers have bits, quantum computers have qubits. Qubits, however, make use of two key principles of quantum physics: superposition and entanglement. Superposition means that each qubit can represent a 0, a 1, or both at the same time. And entanglement happens when two qubits in a superposition are correlated with one another. Meaning the state of one, whether it's a 0, a 1, or both, depends on the state of another. Using these two principles, qubits can act as a much more sophisticated version of switches. Helping quantum computers solve difficult problems that are virtually impossible using classical computers. To illustrate how this makes quantum computers more powerful, let's look at some numbers. Take a classical n bit computer, with n representing the number of bits. It can represent and examine only one system state at a time. An n qubit computer, however, would have the power to represent two to the power of n system states. And perform parallel operations on all those states at once. This means that every time you add just one more qubit to a quantum computer, the number of states it can represent and examine doubles. So a 50 qubit quantum machine could examine two to the power of 50 states at once. This exponential increase in power, together with the entanglement of qubits, is what allows quantum computers to solve certain problems so much more efficiently. While a classical computer solves a problem like the maze by testing each possible route one at a time, a quantum computer uses its entangled quantum states to find the correct route quicker with far fewer calculations. Think of it this way Technologies that currently run on classical computers can expertly find patterns and insights buried in vast amounts of existing data. But quantum computers will deliver solutions where patterns cannot be seen because sufficient data does not exist. Or the possibilities for discovering an optimal answer are too enormous to ever be processed by a classical computer. Quantum computers could lead to the discovery of new medicines and materials by helping us untangle the complexities of molecular and chemical interactions. They could help the financial services industry make better investments by finding new ways to model financial data and isolate key global risk factors. They could even transform supply chain and logistics by finding the optimal routes across global systems like optimizing fleet operations for deliveries during the holiday season. Quantum computing won't replace our everyday computers and smartphones, but its ability to solve complex problems will open up a new universe of information, transforming our view of the world and the way we navigate it. the video, the การเอาคอนตัมพิวติ้งมาใช้นะครับก็ทําให้ทุกอย่างมันมีความรวดเร็วอย่างมหาศาลนั่นเองซึ่งความรวดเร็วเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบนะครับต่อระบบต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง AI ครับความปลอดภัยนะครับระดับความปลอดภัยแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลด้านสุขภาพด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า AI มีผลกระทบอย่างไรครับพอหน่วยประมวลผลมีความเร็วมากๆแล้วนะครับแน่นอนว่า AI ที่ได้ครับก็มีโอกาสที่เราจะได้พัฒนา AI ที่มีความฉลาดสูงครับโดยใช้ต้นทุนที่ไม่ไม่เยอะมากนั่นเองนะครับเพราะว่าเรามีตัวประมวลผลที่ดีแล้วก็ทางานได้อย่างรวดเร็วนะครับต่อมาครับการรักษาความปลอดภัยครับการถอดรหัสต่างๆเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างง่ายดายครับเพราะว่าปกติคอมพิวเตอร์ที่เราใช้เนี่ยมันต้องใช้วิธีการเจาะรหัสนะครับมีการถอดรหัสอะไรบางอย่างอาจจะใช้เวลานานนะครับแต่พอมีคอนตั้มปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างสามารถทําได้อย่างรวดเร็วครับเวลานั้นการจาอรหัสที่อาาใช้เวลาประมาณสัก10ปีแต่พอใช้คอนตามปุบมนี่อาจจะเหลือเวลาน้อยลงมากๆนะครับจนสามารถแกะรหัสได้ดังนั้นจึงอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการเข้ารหัสใหม่ทั้งหมดนะครับเมื่อคอนตามเข้ามาหรือเรื่องของสุขภาพครับพอมีหน่วยประนวลผลที่มันรวดเร็วแล้วนะการถอดรหัสเรื่องของ DNA ครับมันก็จะมีความแมน่นยามากยิ่งขึ้นครับการวิเคราะห์สภาพยากับ โลกของแต่ละคนนะครับที่มีความเจาะจงมากยิ่งขึ้นซึ่งคอนตัมตัวนี้ก็ทําให้ทุกอย่างทํางานได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับวันนี้เราเรียนเรื่องบล็อกเชนนะครับเรียนเรื่องอะไรครับคอนตัมคอมพิวติ้งไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มของเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลกระทบต่อตัวเรานะครับหรือส่งผลกระทบต่อเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยซึ่งเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ ปรับตัวนะครับให้สามารถอยู่ร่วมกับเทคโีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหล่านี้ได้นะครับสรุปนะครับว่าในบทที่2ครับเราได้เรียนเทคโนโลยีหลักๆอยู่4เรื่องด้วยกันนะครับอันแรกเลยก็คือเรื่องของ AI ครับเรื่องของ IoT เรื่องของอะไรครับ Cloud Computing ครับหรือการประมวลผลบน Cloud นะแล้วก็เทคโนโลยีเสมือนจริงนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นแล้วนะคบว่าเทคโนโลยีต่างๆเหล่า,านี้เนี่ยเริ่มมีบทบาทและเข้ามาในชีวิตประจาวันของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคําถามที่ฝากนักเรียนพิคิดนะครับว่าแล้วนักเรียนเนี่ยจะเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงกับเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้อย่างไรครับอ,อย่างไรนะครับสรุปครับสําหรับบทที่2นะครับวันนี้เราเรียนอะไรบ้างครับวันนี้เราเรียนรู้เรื่องบอกเชนครับ เรารู้ว่าบอกเชนเพีรีใช้ในการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ทําให้ข้อมูลครับไม่รวมอยู่ที่ศูนย์กลางอย่างเดียวครับเวลาจะเข้าเนี่ยต้องมีการเข้ารหัสนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วยากต่อการปลอมแปลงนั่นเองนะครับปลอมแปลงยากมากแก้ไขาย,ยากนะครับคอนตัมคอมพิวติ้งครับเราถูกพัฒนาเพื่อให้เราได้หน่วยประมวลผลที่มีความรวดเร็วอย่างมหาศาลเร็วมากๆนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อเทคโนโลยีต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันนะ เทคโนโลยีครับได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็น AI IoT ครับ Cloud Computing AR VR และ MR นะครับซึ่งแนวโน้มในอนาคตเนี่ยที่จะมีการนำบล็อกเชนแล้วก็เรื่องของคอนตั้งคอมพิวติ้งมาใช้งานครับแน่นอนว่ามันก็ต้องย่อมส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับแล้วนักเรียนเนี่ยพร้อมหรือยังครับที่จะเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้กับเทคโนโลยีใหม่ๆครับสุดท้ายนะครับครูมีกิจกรรมฝากนักเรียนลองไปทำนะครับมี2ข้อด้วยกันครับข้อที่1ครับ นักเรียนช่วยตอบคาถามหน่อยนะครับว่าในชีวิตประจําวันของนักเรียนเนี่ยมีปัญหาใดบ้างครับที่เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้ข้อที่2ครับในห้างสรรพสินค้าควรมีเทคโนโลยีใดครับที่ทําให้ผู้ใช้บริการเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับฝากไว้2ข้อนะครับให้นักเรียนลองคิดแล้วตอบคาถามและอย่าลืมนะครับ ส่งให้กับคุณครูประจํารายวิชาของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคํานวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผลิตรายการโดยสํานักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน